สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ขออภัยวันนี้เซลเอ็มแต่งตัวชิวๆนะคะ ยามเย็นพาชมรถนะคะ กับรถนี่เลยค่ะ Mazda BT 50 วันนี้เปลี่ยนแนวนะคะ ปกติเราจะไลฟ์เป็นกลุ่ม Toyota Isuzu วันนี้มาแนวนี้เลย เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ กับรถ Mazda คันนี้เป็นตัวขับ 4 ค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2020 จดปี 2022 นะคะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าโหทำไมกระโดดไป 2 ปีนะคะ เนื่องด้วยว่าคันนี้ใช้น้อย แล้วก็จดไปเป็นปี 2022 แต่ว่ารถโมเดลปี 2020 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดเลยค่ะ รุ่นนี้ลูกค้ามองอาจจะเหลือบว่า เอ๊ะทำไมสีมันใช่สีดำไหมไม่ใช่นะคะ รุ่นนี้คันนี้สีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจับมือกับค่ายยักษ์ใหญ่อย่างอีซูซุนะคะทำตัวนี้จับมือร่วมกันเพื่อให้ได้ตัวนี้ออกมา ลูกค้าว้าวจริงๆนะ รุ่นนี้เนี่ย4x4 diff lock นะคะ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดค่ะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ 1,150,000 บาทค่ะเดี๋ยววันนี้ทุบราคาเลย เดี๋ยวเนี่ยเดือนนี้นะคะ เดือนนี้เลยเดือน 11 เดี๋ยวต้อนรับราคาพิเศษลูกค้าจับตาดีๆนะคะ สาวกมาสด้าอยากลองใช้ตัวนี้หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่เคยใช้มาสด้าเปิดใจนะคะ เปิดใจ เดี๋ยวเซเอ็มให้ราคาพิเศษค่ะ เลขไมล์น้อยรถเดิมๆเลยค่ะแม็กไลเนอร์คันนี้ติดรถของเขาเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด คันนี้นี่แทบไม่ต้องเก็บงานเลย ล้างสีดูดฝุ่นขัดเคลือบสีรอยข่วนแมว พร้อมส่งมอบเลยค่ะ ช่วงล่างหนึบแน่นนะคะ ไม่มีสะบัดนะ เพราะว่าตัวนี้ขับสี่ขึ้นเขาลงห้วยได้เลย ไปเที่ยวม่อนแจ่มภาคเหนือนะคะ หรือว่าไปภูทับเบิกนะคะ เหมาะมากเลยสี่ประตูแบบนี้นั่งภายในครอบครัวแบบสบายเลยค่ะ นี่เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ภายในมองดีๆ รุ่นนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวเบาะเขา ดู luxury ไปอีกแบบเลยค่ะ มีเฉพาะรุ่นนี้นะคะ กับตัว Mazda BT 50 เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด ขับ 4 ค่ะ เครื่องยนต์ 3,000 กำลังส่งแน่น ๆ เลยค่ะ มาค่ะ ดูภายในกันนะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นนี่ตรงนี้เป็นเบาะคนขับ จะเป็นไฟฟ้าค่ะ มาเดี๋ยวเซมสตาร์ทเป็นระบบ push start นะคะ เลขไมล์ว้าวๆเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 26,554 กิโลเมตร เลขไมล์แท้นะคะ ไม่มีกรอไมล์เลขไมล์แท้ๆเลยค่ะ ส่วนแบบพวงมาลัยเขานะคะ แบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายระบบ Cruise Control ภายในจัดเต็มหน้าจอระบบทัชสกรีน ออปชั่นสวยๆ แน่นๆ มีปุ่มตัว ขับ 2 ขับ 4 ได้เลยค่ะ แอร์แบบอัตโนมัติค่ะ ดูสำเนาหน้าเล่มกันหน่อยนะคะ รถยนต์รถมือเดียวค่ะ ลูกค้ามาดูรถกันได้นะคะ รถจอดอยู่ที่โกดังบางนาค่ะ ติดกับไบเทคบางนา เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ มาชมรถกันก่อนค่ะ คันนี้มีคันเดียวนะคะ กับตัว Mazda BT 50 ค่ะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูเปิดใจค่ะ ตัวกระบะปกติเซลเอ็มก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์พวกกลุ่ม Mazda เพราะว่า นานๆที่จะมีเข้ามานะคะ รถหมดสัญญาเช่าของเรานะคะ ปล่อยให้กับหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจเอกชนค่ะ มั่นใจลูกค้าว่า รถเลขไมล์แท้เลขไมล์จริงเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบล่าสุดนี้คือเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าโอ้โหรถจอดนานหรือเปล่าไม่นานนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยรถจอดในที่ร่มแบบนี้เลยโอเคอะอยากฟังราคากันแล้วไหมคะ ราคาวันนี้ จาก ป้ายแดงราคา 1,150,000 บาท วันนี้จัดไปราคาพิเศษ 693,000 บาทค่ะ 693,000 บาท แต่นะคะ จับตาดูเดือนนี้ เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษนะคะเซเอ็มจะแจ้งอยู่ใต้คลิปนะคะ อยากให้ลูกค้าเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ดูกันไปเพลินๆค่ะ เดี๋ยวว่าอยากเข้ามาดูจริงๆได้เลยนะคะ รบกวนนัดหมายเซเอ็มสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ มาดูรถได้จอดอยู่ที่โกดังรถดีเด็ด RDD นะคะ อยู่ที่โกดังติดกับไบเทคบางนาค่ะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับค่ะ มาดูกันได้เลยค่ะ ซื้อสดราคาเราไม่มีบวก VAT เพิ่มแล้ว ราคานี้เลยค่ะ ไม่มีบวกภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะอ่ะเมื่อกี้เซมให้ดูนะคะรถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่ก็เรียบร้อยแล้วจะเข้าระยะอีกทีตอน 36,545 กิโลเมตรนะคะ เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อต้นเดือนนี้ ราคานี้เลยพิเศษนะคะ 693,000 บาทค่ะ จับตาดูราคาพิเศษมีแน่นอนนะคะ มีคันเดียวด้วย อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์จะมีลิงก์ QR code อยู่ด้านล่างใต้โพสต์นะคะ จะอยากดูตรงไหนให้ถ่ายอยู่ตรงไหนวิดีโอเพิ่มเติมได้ไหมได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกแอดไลน์โทรกริงกลางกันได้เลยนะคะเซเอ็มคอยรับสายค่ะ เปิดใจค่ะกับ Mazda BT 50 ค่ะ ปีจด 2022 รอยก็น้อยนะคะ รอยขนแมวทั่วไปค่ะ มีรอยฝุ่นรอยอะไรนะคะ รถของเราเลขไมล์แท้ย้ำเสมอเลขไมล์แท้เล่มเดิมนะคะ เล่มเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่มีเล่มสูญหาย เดี๋ยวรอบหน้าเซเอ็มจะพาชมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ กับตัว Mazda แต่เป็นตัวยกสูงราคาก็สบายกระเป๋าเช่นเคยค่ะ วันนี้เซเอ็มขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้กดสั่นกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ